อ่ะเราอยู่ด่านไหนกันครับคุณ เจ อาร์
All right, entry point.
ฮะไอ้เหี้ยมันต้องมาบอก
Synchronize on my mark.
มาถามตอนกูแดกน้ำเนี่ย
Mark. Check. Remember,
<laughs>
stay low,
กำลังแดกอยู่ เลย
stay dark. Avoid guards and gunfire. Here we go.
เฮ้ยคราวนี้เรามี
อ่า
ตา
เฮ้ยจอสีแดงเพิ่งเคยเห็น
Blind.
เฮ้ยเอ้ย
เย็ด
เอ้ย ไปแล้ว
Guard over here. I'm close to the alarm box.
ด่านนี้โปรแล้ว
อ่าครับ วันนี้เราอยู่ที่ด่านไดมอนด์ไดมอนด์ดัสใช่ปะใช่ไหม
วันที
They haven't seen
ห้ามไปรอรอรออย่าโผล่อย่าโผล่
เออฮีสฮะ
Distance.
วันนี้เฮ้ยทำไมมี
ไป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 
รอรอไม่ต้องทำอะไรยืนอยู่เฉยยืนอยู่เฉย
คนจะใส่ใส่หน้ากากซานต้าวะฮะ
Stay low, guys.
อย่าโผล่หน้าไปอย่าโผล่หน้าไป
เอ้ยหน้ากากซานต้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเลี้ยวไปแล้วมันเลี้ยวไปแล้วแล้วเราตามไปเอ้ยอย่าอย่า
บอกมากได้ได้ได้
พึ่งอย่าพึ่ง
They haven't seen us.
นั่นครับมีคนครับ ฉลาดฮะอ้อมฮะโคตรอ้อม
ไอ้เหี้ยไฟไปแล้วก็อ้อมดิ
อ่ะฉันกดเรากดเองครับกดเองฮะ
Got the alarm box.
อันนี้ระดับอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
Gadget in
overkill
อ่าเปิด
place.
โอเวอร์คิว
overkill
Guards are checking the gun.
กับด่าน กับด่านนี้ ยากแท้
แล้วไปฝั่งนู้น
พลาดทีก็จบอ่ะ
เดี๋ยวตืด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 
อ่า
ไม่ทัน แล้วมีคนเดินมาหลบอยู่ข้างในสุดตรงนี้นี่
We're good, sneak around them.
อ่าฮะขึ้นไป
ตรงนี้นี่
ขึ้นไปเอ๊ะฮะ
ข้างบนก็ได้
ฮะ
เฮ้ยมีคนมา หรือเปล่า เก็บไฟฉายก่อนไอ้มาจริงด้วย
อืม
มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ยามไม่
อ้อมไหม
ดีนะ
ดาดฟ้าเขาด้วยนะ
หลบอยู่ข้างในห้องสุดแล้วมีไฟส่องหาผมด้วยแต่แม่งไม่เห็น ดึง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะไอ้ยะแล้วก็เดิน ออกไป
Stay back.
แล้วก็ทำการสะกดรอยตามมัน
ไอ้ เนี่ย
อุ้ยข้างบนข้างบน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืมอืมไปครับเราตาม
บนหัวหนึ่งตัวระวังด้วย
โอ้ยเขาร้อนมากเลย
ไปครับเราจะตามติดชีวิต
ล็อกปีกหักมันจะทำให้เฟลไปเนี่ย
ถ้าอ่านได้อ่านนานแล้วเนี่ยอ่านได้นะไม่ เกิดออกสัญญาณเนี่ย
We're good.
เฮ้ยจะ
อ่าไปไปไป
Got a guard.
โอ้ย
โอ้ ชิบชิบ
Guard.
โอ้โห
เดี๋ยวรอตรงนั้นผ่าน
กลับทางเดิมเลย
Quiet.
ผ่านไปเพื่อวิ่งไปได้
Watch out, fellas.
โอเค เพิ่งเพิ่งเดี๋ยวมันจะเลี้ยว
Watch it, guys.
อ่า ทางเคลียร์ครับยาวๆมีเวลาประมาณ
ไป
ยี่สิบวิเอ้ยข้างในมีคนอยู่
โลภก่อนโลภก่อนเอาของก่อนโลภ
ข้างในมีคนอยู่หลบเข้ามาในนี้หลบมาในห้องนี้ ในห้องห้องกล่องมีคนอยู่
I've got a guard.
อู้เกือบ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 
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยหน้าเอาเลย
They haven't seen us.
โอเค
โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งระยะมาหน่อย
โห เฉียดมาก
ครับ
I'm close to the alarm
อืม
ยัง
box.
โอ้
ว่าไปแล้ว
ตรึงอ่าไปห้อง
เปิดเอง ได้แล้ว
อ่าไป
อ่ะครับไปห้องห้องนั้นนะฮะอยากรู้จริงจะจบสักกี่นาทีเนี่ยไอ้ด่านเนี้ย ยิงกล้องก่อน
More for me. Close the vault.
<laughs> กดไปแล้ว
Codes.
กดเปิดไหมเปิดไหม เปิดไหม
เจ็ดเปิดโอ้
เปิดไหม
ลาเปิด
โหโอ้โหโอ้โห
เอออ่ะเปิด ครั้งแรก
เรื่องเอาอะไรพวกนี้เปิด
ครั้งแรกก็
เฮ้ยไป
ได้แบบ
เปิดเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ที่ ที่ตอนนั้นแม่งเล่นกันยี่สิบสาม
เออไปดูก่อนว่ามีเพชรไหมมีเพชรไหมมีแดงไหมมีไหมมีไหม
สาม
วิ่งไปดูวิ่งไปดูอ้าวใครยิงกล้องวะ
สิบกว่ารอบ
This is like a
เออมี
เฮ้ยมีห้อง
candy
มีมีมีแต่
มีห้อง
store for me.
ว่าต้องมีคนไปเอาเครื่องเก็บไว้
อ่ะใครครับ
Hey, what's this?
เครื่องตักแม่งอยู่ไหนวะ
Fucking did it!
ใคร
We are fucked!
ไอ้เครื่องนั้นแม่งอยู่ไหนอะ
ข้างบน
แต่จุดเกิดที่ว่านั่นน่ะ
ชั้นสอง
ห้ามทุบกระจกห้ามทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น
คือไปเอาเลยเร็วไปให้หมดเนี่ยแหละ
บ้าไปคนเดียวพอ
แล้วกูรู้ ไหมว่าห้องมันอยู่ไหน
Glass breaks, alarm goes off, we get rich.
ห้องอยู่ไหน นะครับ
Pretty simple.
เดี๋ยว
จำห้องกันได้ปะล่ะ
อ๋อพี่จำได้ไม่ต้องพี่ไปเองดีกว่า
งั้นไป โอเคให้แบบให้
ไป
เจ อาร์ ไปฮะส่วนพวกเราครับมายืนรอห้องครับ อ่า
อะไรทำคาบลาซะ
มาเอามาเอาของอือ
Stay back.
เอ้ยนายต้องรอจนกว่าเออนั่นขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ อย่าเผลอยิงกระจกนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาทางด้านนี้
อย่าให้มันโดนจับได้แล้วกันเถอะ
ตอนนี้ ตอนนี้คือ ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไปด้วยเลยมา
ใจเย็นอ้ามีมีมีขึ้นมา
ไปด้วยเลยมา
Guard.
เบีย
ทางนี้เอาทางไหนวะ ติดหลงทางอะทางนี้
ใครถึงก่อนกัน ไอ้เหี้ยยามยามถึงก่อนเปล่า
ไม่ถึงอะ
I see a guard.
ชี้ก่อน เฮ้ยยามไม่หันมาตบกล้อง
อยู่บนหัวเราเนี่ย
Under the radar.
ตบกล้อง ชั้นนี้ห้องนี้ห้องนี้มีคน แต่
นู่นน่ะเห็นแล้วเห็น
Track, guys.
คัตเตอร์แล้ว
เอ้ยบอกกูมาคนเดียวก็พอ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเราเรา
มาคนเดียวก็พอ
เดี๋ยวเราเก็บเองเดี๋ยวเราเก็บเอง
ห้องมันอยู่ข้างหน้านี่เอง
นายจับชี้ดิ
ไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลย
จับชี้ไว้จับชี้ไว้เดี๋ยววิ่งไปเอง
Watch it, guys. Out, fellas.
เร็วเร็วเร็ว
โลบเอาของก่อน
Keep track, guys.
ทำมาให้ว่องให้ไวให้ไวไวเสร็จเร็วๆ
เปิดไว้ เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้าวเออเก็บได้เลยไม่ต้องเก็บ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาบันไดเดิมเร็วเร็ว
ไปเอาของก่อนโลบ
Oh, guard.
เฮ้ยอย่าไปห้องนั้นมาหาพี่ดิ
เก็บของก่อน มาแล้ว
นอนลงบันไดด้วยลงอ้อมเมาเนี่ยแหละ
ไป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 
ฝั่งนี้โล่งอยู่
เดี๋ยว
ซานตาแม่งบุกมาเอาเพชรเนี่ยนะคิดดูคิดได้ไงวะ
สัก เดี๋ยว
แป๊บนึงมั้ง
เดี๋ยวสักพักนึงซานต้าจะบุกบ้านใคร
ต้องขอดูก่อนยามโล่งโล่งโล่ง แต่ตรงหัวไม่โล่งนะ
ไม่มี
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่มีไม่มี
อ่ะสะดวก
ไปเลย
ไปละ
ยาว
เย้ถึงแล้วเว้ย
ห้ามทุบกระจกนะเว้ย
เย้ครั้งแรกก็ได้เลย
For too long. This
อย่าพึ่งนะเฮ้ยให้ติดเครื่องกันนะเฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไรนั่งนั่งอยู่ในเนี้ยรอเวลานั่งอยู่ในเนี้ยรอเวลา
กี่นาทีวะ
สี่นาทีแล้วเราจะทำที่อะไรดีวะเนี่ย ร้อยร้อยสี่สิบวิ
สี่นาที
เอขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรขึ้นขึ้นแล้วแต่ว่า ใช่ยังยังกดเรียกพวกไม่ได้บอกไม่ได้ห้ามทุบนะเว้ยทุบทีรู้เลยห้ามทุบนะเว้ย
ทุบกระจกเลยไหมเนี่ยทุบเลยไหม
ถ้ารู้ว่าอยากรู้ว่ามัน
มันรู้แล้วแอคซาววะเนี่ย
แอสซาวแต่มันกดเรียกชื่อพวกแกไม่ได้วะ
แอคซาววะเนี่ย
เอาไงดีวะ
เออว่ะยังได้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ตำรวจยังไม่เข้ามา มันยังไม่รู้เราอยู่ไหนอย่าออกไปเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ยามมันยังปกติอยู่
แอคซาวแค่เต็มตัวเฉยๆ ซานต้าบุก <laughs> บุกบุกบุก
แต่ถ้าเอสซมีฮอมา
บุกปล้นเพชร
ยังไม่มีฮอมานะครับ
แม่
ถ้ามีฮอมานี่ชิบหาย
อ่า
มีฮอมานี่ชิบหายต้องการต้องชิงกันก่อนแล้ว ที่ของของที่ก่อน ตัดเลยตัดเลย
ร้อยแปดสิบวิ
แปดสิบวิสามนาที
วางกระเป๋ารอเลยไหมเนี่ย วางเลยแม่ง
ต้องวางจะวางทำไมวางทำไม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วคำถามเดิมนะเฮ้ยแล้วทำไมเวลแกกับเวลพี่มันต่างกันขนาดนี้
เจ็ดเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ร้อยเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดแล้วก็เวลร้อยหก แต่ละคน
มันต่างกันขนาดนี้อ่ะแล้ววันวันมันยิ่งห่างกันขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
<laughs> เรามาขโมยเพชรเพื่อเอาเพชรเนี่ยไปแจกให้เด็กๆนะฮะ <laughs> คิดยังไงวะ
มาเอาเพชรเพื่อมาเพื่อที่ว่าเราได้ของเล่นใหม่ อย่าง เอ เค กับออกแปดอย่างเงี้ย
เย่ อ่า แต่แต่เราเป็นซานต้า <laughs> เราแค่มาอันนี้ครับมาเอาของครับ
โธ่ถ้าไม่ทำ overdue
เอาเพชรไปแจกเด็กๆเขาครับผม
ถ้าไม่บอกวิธีทำ overdue พวกแกก็ไม่ได้หน้ากากแซนต้ากันหรอก
ถูก
เฮ้ยกูสามหาข้อมูลหาเรื่องทำจนติดจนได้ อยากได้เพชรก้อนเล็กอะ อยากได้เพชรก้อนเล็กอะเอาไงดีอะ
อ่า อ่ามันยังไม่รู้ตัวครับถ้ายังไม่ทุบกระจกกันนะตอนนั้นเราเฟลครับแม่งทุบกระจกแม่งรู้กันเลย
ปาร์ตี้ยังไม่เลิกนะครับ
อ่าอีกประมาณเก้าสิบสองวินะครับ
เฮ้ยอัปเกรดมาหัวไฟ เหรอวะ
นาทีกว่าๆสองนาทีกว่าๆเอ้ยนาทีกว่านิดนึง ครึ่งอะไร
ความโลภมากแม่งเกือบทำให้เสียละ
อ่าอีกเจ็ดสิบ
ความโลภมากเกือบทำให้เสียเรื่องแล้ว
อันไหน
โอ
อันไห้นโลภมาก
หันไปนี่ใจเห็นเลย โอ้หันไปนี่ใจเห็น อะไร
<laughs>
กระโดด ไม่เห็นอีก ไฟสอง
เอ้ยเอ้ยเสียงไมค์ใครวะ
ตับ
ฮัลโหล
โทรศัพท์เขา โอ้โห
ชัดเจนเลย
อะไร
นึกว่าโทรศัพท์
ชัดเจนเลย
ตื่นแล้ว อืม ว่า
เฮ้ย เจ อาร์ แลมไอ้ด่านเฮดีมีทั้งหมดกี่ด่านนะ
ไม่ได้นับอ่ะ นับทำไมวะนับ
ลงมาคนตึก
แนวนี้อ๋อมันเล่นได้
ใครแล้ววะ
อืม
ได้
กูคุยกับใครอยู่วะ
กี่นาทีวะ
เฮ้ยความยากมากเราทำสำเร็จแล้วหนึ่งก้อน
คุยกับใครอยู่วะ
เอ้ยอีกห้าวิ สี่สามสองหนึ่งพอดีเปิด ยกออก มันมันหน้าตาเหมือนพวงมาลัยอ่ะ
ดูแล้ว
อ่ะเอาออกมาครับข้างในข้างในมีเพชรอย่างว่าอยู่ใช่ไหมพิงแพนเตอร์ไม่ใช่ดิสีแดงๆ
แพนเตอร์
เก็บแล้ว
แพนเตอร์
โอเคทุบกระจกตามสูตรเดิม
เอาวะ
ทุบไหม
เฮ้ยกูนึกออกแล้วกูนึกออกแล้วถ่ายแล้ว
เอายิงเลย
อื้อหู
ทำงานทำงาน
ดังครับดังสนั่นจอฮะ
เหี้ยโอ้ตายไปเลย
ทำไมฮะ
แม่งมีคนจะพาลากไปข้างนอกอีกแล้วเมื่อวานแม่งก็ไปมาวันหนึ่งเนี่ย
เอ้ยทำไมโอ้โหแม่งหลังงอเลยโอ้โหแม่งหลังงอเลย
โอ้ย
เลเซอร์
I don't know about you, but I'm not leaving anything behind.
เก็บของเลย
เอามาสิเอาสิ เอาสิจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไปไปไป
เฮ้ย
หมดยังวะ
เฮ้ยแน่นอนโอ้โหแม่งมาครบสูตรเลย
โอ้โหเข้าห้อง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 ก่อน
เอาเรื่องไปเลย ไปเลยไปเลยครับ
วัด
เลยหลังเลย
ไปแล้วไปแล้วอือ
เฮ้ยข้างบน
วิ
เรามีเวลาแป๊บเดียว
โอ้โห วิ่งให้ไวครับ
ไอ้รถรถ
ไอ้
หักหัวมันแล้ว
ไอ้
ไม่สนแล้ว
ทิ้งแม่งทิ้งแม่งแล้ว
พลิกแม่งแล้ว
ซาต้าเขาทิ้งเดียว
ตาทิ้งแล้ว
ซาต้าเขาทิ้งเลยครับไม่สนโอ้โห
แอะเรียบร้อย
เอื้อแล้วก็ดาว
กลางจอ
โอ้ยข้างล่างข้างล่างนี่มันเรื่องเยอะแยะเลย
จะทันไหมเนี่ย เออถึงแล้วเย้เออทิ้งเพื่อนคนหนึ่งไว้
แล้ว โอ้ย
การเสียสละ
เฮ้ย
เออ อ่าอ่า
เฮ้ยแล้ว
อ่าอ่าอ่า
จบได้แบบว่าต้นตีเลย
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
มาซบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแบ็คยังไม่ไปยังไม่ขึ้นสวรรค์แย่งกันเลยโอ้
ไอ้ ไอ้
เอาชิบหายละ
โอ้โห เอาไงครับทีนี้
ไปแล้วไปแล้วไปไปลูก
เอื้อเรียบร้อย
หลบหลัง เราไม่ได้เอากระสุนวางอยู่นู่นซะด้วยวางวางของนี่ตรงเนี้ยวางของดิ
จะจะรีบวางทำไมอ้าวไม่รู้ทำไมไอ้กาวหน้าตาเป็นยังไง รอรอรอแป๊บหาที่หลบก่อน
ไม่
ที่หลบก่อน
เอ้ย ครับแม่ง
ถ้าถ้ามันเป็นถ้าเป็นลานตรงกลางก็
ไม่ทันว่ะ อย่าให้มันอย่าให้วิ่งลงนะ
ต้อง ไม่วิ่ง
อย่าให้วิ่งลงนะ
เด็กยิงกระจกวิ่งแล้วลงไปเลยถ้าเป็นถ้าเป็นพาราข้างล่างอะ
ไม่เอานะ
มาแล้วแล้วพอมาแล้ว
มาทางไหน
มาแล้วฟังนู้นวิ่งไปเลย
นั่น
ตำรวจดัก
ทางโน้นวิ่งไปเลย
เราต่อไปไปเอาทอง
โอ้อ้อมอีก เฮ้ยเอ็กซ์ดับแปลกๆนะ เอ็กซ์ดับเฮ้ยป้อมมันซอยมาเลยเหรอเฮ้ย
เก็บเก็บโอ้โหยิงเดี๋ยวเอา เร็ว
รู้ถึงแล้ว มาดิเฮ้ยเออ
ว่าไอ้แบ็คฟาร์ม
เย่
เพื่อตัวล่อ ตัวล่อตัวล่อให้ให้โดน
แค่นั้นแหละ อ้าว อ้าว
รอ
เออ สิบสองนาที สองพันสองกว่าสองพันสองเอออ่าเวลอัพอ่าจบละแค่นั้นแหละจบบ๊ายบาย
อ่า แล้วจบได้จบได้
จบคลิปพอดี